ค่ะสวัสดีค่ะผู้เรียนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเข้าสาย UTP กับขั้วต่อ RJ45 นะคะซึ่งเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการใช้งานนะคะรวมไปถึงวิธีการเข้าหัว RJ45 หรือเราเรียกกันส่วนมากคือสายแลนนะคะเพราะอย่างน้อยเวลาที่เรามีการ ใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วบางครั้งสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดีเราก็สามารถ เรียนรู้จากตัวนี้นะคะในบทเรียนนี้ไป ใช้ในการเข้าสายแลนหรือสาย UTP ได้นะคะซึ่งวิธีการเข้าสาย UTP กับขั้วต่อ RJ45 นะคะก็จะมีขั้นตอนเริ่มต้นก็คือเรานำสาย UTP นะคะมาปอกฉนวนหุ้มที่ปลายทั้งสองข้างนะคะซึ่งมีความยาวประมาณ3เซนติเมตร เมื่อปอกแล้วนะคะเราก็จะเห็นสายคู่บิดเกลียว4คู่นะคะที่ มีการแยกสีไว้นะคะซึ่งตอนนี้นะคะเราก็มีการคลายเกลียวนะคะที่สายออกแล้วก็เรียงลำดับตามสีนะคะซึ่งแบ่งการเชื่อมต่อสัญญาณได้เป็น2วิธีนะคะก็คือวันนี้นะคะตอนนี้เราจะมาเรียนรู้การต่อแบบตรงก่อนนะคะซึ่งการเป็นการเชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์กับฮับหรือสวิตช์นะคะซึ่งการเชื่อมต่อนี้จะมีการเรียงสีเข้าขั้วต่อ RJ45 นะคะเหมือนกันทั้งสองด้านนะคะเพราะนั้นทั้งสองด้านเราจะต่อเรียงสีเหมือนกันนะคะคราวนี้ผู้เรียนก็จะเห็นสายใยสีขาวๆนะคะซึ่งเป็นสายใช้สำหรับกันฉนวนนะคะหรือว่ากันสัญญาณรบกวนนะคะสายสีขาวนี้เราสามารถใช้กรรไกรตัดได้นะคะเวลาที่เราเรียงสีหรือตอนที่เราคลายเกลียวจะได้ถนัดแล้วก็ทำได้ง่ายขึ้นนะคะรูปแบบการเรียงสีนะคะในการเชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์กับฮับหรือสวิตช์นะคะที่มันมีความเร็วอยู่ที่100 เมกะบิต per sec นะคะตัวนี้นะคะลำดับสายเราจะแบ่งเป็น2ด้านนะคะโดยเราจะเรียกว่าด้านที่1กับด้านที่2นะคะซึ่งทั้ง2ด้านจะต่อเหมือนกัน โดยหัวสายด้านที่1นะคะเราจะเริ่มต้นถ้าผู้เรียนสังเกตที่สายคู่บิดเกลียวนะคะจะเห็นได้ว่าจะมีสายอยู่ทั้งหมด8สายด้วยกันนะคะซึ่งสายแรกเราก็เรียงก็คือขาวส้ม แล้วก็สายที่2ก็จะเป็นสีส้ม สายที่3เป็นขาวเขียว สายที่4ฟ้า สายที่ 5 เป็นขาวฟ้า สายที่ 6 เป็นเขียว สายที่ 7 เป็นขาวน้ำตาล และสายที่ 8 เป็นสีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเรามาย้ำกันอีกรอบนะคะในการเรียงสี สายที่ 1 ขาวส้ม สายที่ 2 ส้ม สายที่ 3 ขาวเขียว สายที่ 4 ฟ้า สายที่ 5 ขาวฟ้า สายที่ 6 เขียว สายที่ 7 ขาวน้ำตาล สายที่ 8 น้ำตาล เมื่อเราเรียงสายสีตามขั้นตอนในการเรียงสีที่ถูกต้องแล้ว นะคะ ให้เราตัดสาย ให้เหลือประมาณ 1.5 เซนติเมตรโดยใช้กรรไกรหรือเราใช้วิธีก็คือนำหัว RJ45 มาวัดขนาดนะคะ ให้ ตัวล็อกของหัว RJ45 สามารถล็อกได้ตรงสาย UTP นะคะ เพื่อป้องกันการใช้สายได้นานขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราเสียบสาย UTP นะคะ ที่เรียงสีไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าไปในขั้วต่อ RJ45 นะคะ โดยเราจะให้หมายเลขสายที่เรากำหนดนะคะ ไว้ในขั้นตอนการเรียงสีนะคะ ตรงกับหมายเลขขั้วของ RJ45 นะคะ แล้วเราก็เอาสาย UTP เสียบเข้าไปในหัว RJ45 นะคะ เมื่อเราเสียบหัว RJ45 เสร็จแล้ว ให้เรา นำหัว RJ45 เข้าไปในร่องคีมนะคะ ซึ่งคีมตัวนี้จะเป็นคีมไว้สำหรับการเข้าหัว RJ45 นะคะ ซึ่งในการนำหัว RJ45 เข้าไปในร่องคีมนะคะ เราต้องดันสาย UTP นะคะ ให้เข้าไปให้สนิทอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้คีมนะคะ ในการบีบ เราบีบคีมให้แน่นนะคะ โลหะทองเหลืองของหัว RJ45 ก็จะเข้าไปสัมผัสกับสายทองแดงนะคะของสาย UTP นะคะ ซึ่งจะมีข้อควรระวังนิดนึงก็คือการดึงหัว RJ45 ออกจากคีมนะคะ ให้เราบีบปลายพลาสติกนะคะ ที่เป็นตัวล็อกไว้นะคะ เพื่อเราจะได้สามารถเลื่อนออกได้ง่ายขึ้นนะคะ เมื่อเรามีการต่อสาย ด้านที่ 1 เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาสายอีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็มาใช้วิธีเดียวกันนะคะ ในการ เข้าหัว RJ45 นะคะ หัวสายด้านที่2นะคะ เรามีการต่อเหมือนกันนะคะ เพราะเป็นสายแบบตรง เพราะเป็นการต่อระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์ใช้งานร่วมกับสวิตช์หรือฮับนะคะ ซึ่งหัว สายด้านที่2ก็มีการเรียงสีเหมือนกับด้านที่1นะคะ ก็คือเริ่มต้นที่ขาวส้มส้ม ขาวเขียวฟ้า ขาวฟ้า เขียว ขาวน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ทวนอีกรอบนะคะ สายที่1เป็นสีขาวส้ม สายที่2เป็นสี ส้ม สายที่3เป็นขาวเขียว สายที่4เป็นฟ้า สายที่5เป็นขาวฟ้า สายที่6เป็นเขียว สายที่7เป็นขาวน้ำตาล สายที่8เป็นน้ำตาล